สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางลาวสตาร์และลาวจำปาสักนะคะ พี่น้องจ๋าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้เนาะก็สำหรับ สูตรวัดใจนะคะ พี่น้องจ๋ามาสรุปผลกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมของวันที่สิบห้านะคะ พี่น้องจ๋า เพียนก็ให้เด่นให้เด่นห้ากับเก้าไปนะคะเก้ารูดไม่ถึงนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าสายวิ่งสายรูดน่าจะโอเคนะคะ ตัวเด่นมานะคะ สำหรับ เจ็ดเจ็ดต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะคะ หลุดนะคะ ล่างหลุดนะคะ ถ้าไปวิ่งรูดเข้าเก้าศูนย์นะคะ พี่น้องจ๋าเพราะตัวเด่นมาเนาะ ส่วนจำปาสักนะคะสี่ห้านะคะสี่ห้าห้าสี่ตัวชอบเลยนะคะ เพียนบอกว่าเพียนชอบห้านะคะ พี่น้องจ๋าชอบมากเลยนะคะ แต่มาจำปาสักก็โอเคอยู่นะคะสี่ห้าห้าสี่ตัวชอบนะคะ มานะคะ สำหรับสองห้านะคะ ก็มาทั้ง เด้งๆนะคะ มาเด้งๆมาของจำปาสักนะคะ มาทั้งบนทั้งล่างนะคะห้าเนาะ ก็มาอีกนะคะสองห้าห้าสองตัวกลับทั้งคู่นะคะ พี่น้องจ๋าแต่เพียนก็บอกว่าเพียนชอบจริงๆนะคะ ถ้าไม่เชื่อก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะคะ เพราะว่าเพียนบอกว่าเพียนชอบห้าเนาะ ก็เข้าทั้งสองห้าทั้งห้าสี่นะคะ ของจำปาสักส่วนลาวสตาร์นะคะเก้าศูนย์นะคะ มาตัววิ่งถ้ารูดถึงนะคะ ถ้าถ้ารูดนะคะ เพียนน่าจะจับตั้งแต่เก้าศูนย์มาเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ตามรับชมรับฟังกันต่อนะคะ พี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไปตามต่อนะคะสำหรับวันที่สิบห้านะคะ วันที่สิบห้า ทับสี่ทับหกสี่นะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเพียรชาแนลเหมือนเดิมนะคะเพียรชาแนลนะคะ ถ้าชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ก็ อย่าลืม กระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ แนวทางนะคะ ลาวสตาร์ บวกลาวจำปาสักนะคะ สูตรนะคะ สูตรวัดใจนะคะ เจาะ สองตัวบนล่างนะคะสองตัวบนล่างนะคะ เด่น วิ่ง ก็ทางช่องนะคะเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิดนะคะโปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ถ้าชื่นชอบ กด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เด่นนะคะ เด่นเจ็ดกับศูนย์นะคะวิ่ง วิ่งสามกับสองนะคะ ก็จะมาเจาะคู่เจ็ดกันเจ็ด ศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจาะแค่ตัวละห้า ห้าคู่นะคะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้าถ้าพี่น้อง วิ่งลูดได้เลยนะคะพี่น้องจ๋าวิ่งลูดได้เลยเนาะ สำหรับศูนย์ก็จะมี ศูนย์เก้ามาแล้วมาอีกได้นะคะโอ้ยอะไรตกเนาะ ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ดเอามาแล้ว เขียนแล้วนะคะพี่น้องจ๋า ศูนย์เจ็ดสงสัยจะมาซะแล้วมั้งศูนย์เจ็ดนี่ ศูนย์ห้า ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ดไม่เอานะคะมีแล้วขอเปลี่ยนเป็นศูนย์สองนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ชอบนะคะเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสามนะคะ ศูนย์เก้ามาแล้วมาอีกได้นะคะศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองนะคะ ชอบศูนย์นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบเก็บไว้เป็นแนวทางนะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบเก็บไว้เป็นแนวทางไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะคะมีความสุขนะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังนะคะจบคลิปก่อนนะคะเลิฟเลิฟสวัสดีค่ะ